อังครับสวัสดีครับพบกันกับรายการแกงเกมไทยซีรีส์ครั้งนะ วันนี้จะมาแนะนำ mod นะ mod ชาวบ้านมาวี นะ เนี่ยเป็นพวก ไอตัว เอ็น พี ซี น่ารักนะ อันนี้บ้านผมอะ ที่สร้างไว้ก่อนจะถ่ายนะ ไปล่าขนแกะมันก็เกือบเช้า ต้นไม้ตัวนี้โตแล้วเนี่ย เราก็ตัดนะ นี่มีโรงวัวนะแต่มีวัวแล้ว ที่แล้วไม่มีวัวสักตัว ไม่ขึ้นไม่ได้ ถามว่าทำไมผมถึงมาเล่น หนึ่งจุดเจ็ดจุดสาม นะ ก็เพราะว่าผมเบื่อ และผมอยากเล่น mod เนี่ยฮะ mod มันเยอะเดียว หนึ่งจุดเจ็ดจุดสาม แอมเธอเหรอแอมเธอเหรอ แอมเธอเหรอ โอ้ปล้นมันปล้นไม่ได้นะ ในกล่องไม่มีอะไรให้จิกฮะ จิกได้ในกล่องฮะ แล้วก็มาแนะนำหมดพวกเอเธอร์ด้วยนะ มันอะไรเนี่ย น้อยทำไม เฮ้ยระบาย หรือเปล่า อันนี้เป็นพวกของอันนี้นะ ผมใช้ไม่ได้ผมใช้แล้วหลุด นะฮะ วันนี้จะมา Review mod นะ เอออันนี้ไว้เสกไอ้นี่นะจำได้ ที่มีก็ iron block เนี่ยเอ้ย นี่นี่ นั่นที่ผมจำได้มีสองอันเนี้ย แบบเสกเป็นหมู่บ้านได้นะโดยใช้เนี่ย อันนี้ก็หาได้ตาม dungeon นะ หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แกะ วางตรงนี้ได้นะ เนี่ย อะไรเนี่ย จีปะทะ หมู่บ้านจีปะทะอีกแล้วนะฮะ นี่ฮะ มาแล้ว หมู่บ้านจีปะทะ แล้วรู้สึกว่าจะเป็นพวก มิสเตอร์กากเกียนแมนนะฮะกินเนื้อหมูปุ๊บ อ่าอร่อยเหาะ เป็นเหมือนปะคล้ายๆปราสาทนะฮะ แล้วก็มีพวก ไอ้นู่นไอ้นั่นนะฮะ หมู่บ้านเก่าก็ยังอยู่นะฮะเนี่ย สวยไหมฮะ โอ้ย มาบอกทองเลย จุ๊บ นี่ฮะเราไปหนึ่งฮะ บ้า มาให้เยอะ เป็นพวกจีปาถะอีกพันหนึ่งนะ เอาโง่เดินชน ฮะ โง่นะนั่นคือควายไทยอะ บ้านใครเอ่ยน่ารักจัง พวกโอ้โหบ้านใครเนี่ยน่ารัก บอกทำไมเป็นหมู่บ้านแบบนี้นะเป็นแบบไมเวฮะ เป็นหมู่บ้านคล้ายๆหมู่บ้านจีปาถะ ขนาดแท้เลย เฮ้ยมีหมู่มีต้นไม้นี้ด้วยอ่ะ จุดจุดจุดสามมีด้วยอ่ะเพิ่งรู้นะ หมู่บ้านจีปาตะ หมู่บ้านจีปาตะตรงกับเกมจีปาตะนะฮะ แล้วก็มาดูบล็อก diamond นะฮะไม่รู้จะได้เปล่า lapis ได้ เฮ้ยเห็ด โอ้โหมันได้ไงอ่ะ พระเจ้าโจ๊ก รอแป๊บนึงฮะ นี่ ปะ เป็นหมู่บ้านจีปาถะอีกแล้ว ดีไหมฮะเนี่ยมีนี่แหละเป็นหมู่บ้านจีปาถะนะ ดีมากเลย lapis block อันนี้คือจีปาถะแท้นะ อ้าวคนไปอยู่บนต้นไม้ อลังการ น่าจะมี แล้วก็เออ diamond block อยู่ไหนเนี่ย ฟองน้ำ ฟองน้ำนี่หาได้ยากนะฮะ เออนี่ diamond block เอามาที่โล่งๆเลยนะฮะ ตามเดิมนะจีปะทะลุย จีปะทะ the fish รอแป๊บนึงฮะเดี๋ยวก็มา นี่ จีปะทะยิ่งกว่าเดิมอีก มีบ้านหินด้วย เอออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยบัก บัก บ้าหมู่บ้านจีปะทะ เออรู้สึกว่าจะเหมือน iron block นะ diamond block จะเหมือน iron block นะ ไก่เยอะเหลือเกิน บ้าอัศวินมังกือ เฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวเงาะนะฮะ รู้สึกว่าน่าจะหมดแล้วนะ อันนี้ปะอันนี้มีหรือปะ ไม่มีฮะ เอาเป็นว่าสำหรับนี้ จบคลิปแค่นี้ฮะ